ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬานะคะ คุณแชมป์พีรพลจะพาไปติดตามเบื้องหลังหลังจากที่นักเตะสหรัฐนั้นลงสนามในฟุตบอลโลกเสร็จแล้ว ประธานาธิบดีบารักโอบามาเขาพูดกับนักเตะว่าอย่างไรบ้างค่ะ
เรื่องนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแชมป์เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก เห็นแชมป์บอกว่านี่คือความสำคัญของประเทศใหญ่
ครับ
ๆ ที่ให้ความสำคัญกับด้านกีฬา
คือผมว่าประเทศที่เป็นมหาอำนาจของโลกนะครับตอนนี้คงจะพูดได้ว่าเป็นสหรัฐอเมริกา
ครับ
ผมว่าวิธีดูกีฬาของเขาน่าสนใจมากแล้วก็ผมว่าน่าเลียนแบบเพราะเขาไม่ได้ตัดสินคุณภาพของคนที่ชัยชนะ
อืม
หรือการแพ้แต่เขาดูในภาพรวม
ครับ
นะครับอยากให้ประเทศไทยของเราดูด้วยผมว่าน่าสนใจว่าบางครั้งเนี่ย การที่เป็นคนเก่งไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปมันมีคำว่าแพ้อย่างน่าประทับใจก็มี
อืม
อย่าไปบอกว่าชนะคือสุดยอด แพ้คือสุดห่วย
อืม
บางครั้งแพ้อาจจะดูไม่ดี อาจจะทำเต็มที่แล้วและผมว่าตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าอยากให้กีฬาไปไกล เราต้องให้เกียรติ
ครับ
หลายประเทศคุณผู้ชมครับนักกีฬาทำดีเนี่ยนะฮะบางประเทศมีเป็น วันหยุดของประเทศก็มีหรือว่านำชื่อของนักกีฬาไปตั้งเป็นสถานที่สำคัญก็มีล่าสุดครับที่สหรัฐอเมริกามีเรื่อง top hot มากเกี่ยวกับซูเปอร์สตาร์ที่ฉายความเทพในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ เขาคนนั้นก็คือแล้วดูฮะยกย่องโกครับทางด้านของทีมฮาร์วาร์ดนะฮะคือโดยปกติเนี่ยในอดีตเนี่ยอเมริกาเป็นประเทศที่ไม่สนใจฟุตบอลเลยนะครับชื่อเนี่ยยังเรียกต่างกับคนอื่นคนอื่นเขาเรียกว่าฟุตบอลแต่อเมริกาเรียกว่า soccer แต่มาปีนี้ฮะอเมริกาบ้าบอลเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเมื่อเกิดปรากฏการณ์ทีมฮาร์วาร์ดโกคนนี้แหละครับเพราะว่าเมื่อนัดที่อเมริกาเจอกับเบลเยียมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแม้ USA จะแพ้นะฮะแต่ฮาร์วาร์ดทำสถิตินี่แหละคนนี้แหละฮะที่มีเขาเนี่ยนะฮะทำสถิติเซฟไปถึง 16 ครั้งเป็นการเซฟมากที่สุดในเกมเดียวในฟุตบอลโลกฮะเซฟซะคนอเมริกาเลยมีการเรียกร้องว่าขอให้เอาชื่อของเขามาตั้งเป็นชื่อสนามบินนานาชาติกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งตอนนี้ชื่ออะไรคุณทราบไหมฮะ Ronald Reagan Washington National Airport คือเป็นชื่อของ Ronald Reagan ก็คือประธานาธิบดีนะฮะชาวอเมริกันบอกว่าเปลี่ยนเป็นท่าอากาศยานทีมฮาร์วาร์ดซะ หรือว่าทีม Harvard National Airport เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ทำจริงจังนะฮะ หากอยากเปลี่ยนเรื่องนี้ต้องเสนอรัฐบาลฮะ โดยนะฮะประชาชนจะต้องร่วมกันลงนามให้ครบ 100,000 รายชื่อก่อนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เพื่อจะได้รับการพิจารณาต่อไปนะครับ ผ่านมา 3 วันเชื่อหรือไม่ฮะ 13,000 กว่ารายชื่อแล้ว เท่ากับว่าวันหนึ่งมีคนมาลงชื่อ 4,000 นะฮะซึ่งหากเรานับตัวเลข 4,000 จากวันนี้จนถึงวันที่ 31 ยังเหลืออีก 28 วันนะครับหากได้วันละ 4,000 จริงก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 130,000 กว่ารายชื่อเลยทีเดียวครับนี่คือปรากฏการณ์นะครับเป็นผู้แพ้แต่คนยกย่องถึงขนาดบอกว่าน่าเอาชื่อมาตั้งเป็น airport อันนี้สุดยอดมากสำคัญเรื่องต่อมาผู้นำ ประเทศจะเก่งกีฬาหรือไม่ขึ้นอยู่กับผู้นำผู้นำถ้าคุณเห็นผู้นำอเมริกาจะมี2ชอครับ1คือชอบสัตว์ ทุกคนจะต้องมีสุนัขนะฮะ2จะต้องชอบกีฬา แล้วเพลงที่ชาวอเมริกันเนี่ยนะครับเชียร์ทุกครั้งเวลามีการแข่งบอลเดี๋ยวมาดูครับว่าผู้นำ ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำของประเทศเบอร์หนึ่ง ผู้นำของประเทศที่ว่าเก่งที่สุดในการพูดหรือว่าผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดบารักโอบามา เขาเดินเข้าไปนะฮะใน White House ทำเนียบขาวแล้วปลุกระดมว่าเฮ้ย เชียร์บอล เชียร์ยังไง แล้วเมื่อคนเห็นโอบามาเชียร์แบบนี้ คนอเมริกันเข้าไปในสนามเชียร์มันแค่ไหนจัดไปฮะ นี่ครับที่ทำเนียบขาวบารักโอบามาครับมาปลุกระดมให้คนเชียร์กันดังๆ I believe เราเชื่อว่าอะไร I believe เราเชื่อว่าอะไร I believe that we will win ซึ่งแปลว่าเราเชื่อว่าเราชนะได้เราเชื่อว่าเราชนะได้นี่แหละครับพอผู้นำอินมาดูคนอเมริกันเชียร์บอลกันนะครับในอดีตเนี่ยนะฮะแทบจะไม่สนใจแต่วันนี้ชาติเขาไปบอลโลกและเรามาดูครับกับเพลง I believe that we will win หรือว่าเราเชื่อว่าเราชนะได้แบบดังๆเต็มๆแน่นๆโดยพี่น้องชาวอเมริกัน ประเทศจะไปไกลบอลนอกแค่สะใจบอลไทยบอลของชาติเราต้องอยู่ในสายเลือดนะครับแม้ว่าทีมจะตกรอบ16ทีมสุดท้ายหลังจากทีมตกรอบประธานาธิบดีบารักโอบามาต่อสายคุยกับนักบอลชมกันคำต่อคำเลยนะครับว่าผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดคุยกับนักกีฬาหลังจบเกมยังไง
Tim?
Hello, Mr. President. How's it going? Hello, Mr. President.
Man, I just wanted to call and say you guys did us proud.
คลินต์ทิม
Yeah,
เฮ้ยแค่อยากจะบอกว่าพวกคุณ ทำให้ประเทศเราเนี่ยภูมิใจ
no, you guys just
มากๆเลยนะ
did great. And as somebody who Whose first sport was soccer, although I was never that good,
โอ้โห
to see
พวกคุณ
the way
ชนะใจคนทั้งประเทศ
you guys captured the hearts and imaginations of the whole country
ไม่น่าเชื่อ สุดยอด สุดยอด
is unbelievable. And
พูดเลย
obviously the sport's been growing steadily just because so many kids are playing it at a young age.
แล้วก็นี่น่าจะเป็นครั้ง
But
แรกที่
this is the first time where I think
คนทั้งประเทศ สนใจฟุตบอลขนาดนี้เคลน
you really ended up
โอ้กดไป 2เจ๋งมาก
having an entire country focused. And Clint,
เทม
you were fantastic.
โอ้น้องเอ้ยเซฟ
And
เติมเลย
Tim, I think,
กลับมานะโดนรุมถึงตายแน่เลยว่ะเฮ้ย
I don't know how you're going to
ผมว่าคุณต้องโกนหนวดโกนเครา หน่อยนะคนจะได้
survive the mobs when you come back home, man.
จำไม่ได้อะ
You're just like, you're going to have to shave your beard so they don't know who you are.
ครับขอบคุณครับนักบอลก็ได้ข่าวครับว่าท่านชมอยู่แล้วก็คอยเป็นกำลังใจครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้สร้างชื่อให้กับชาติและพี่น้องชาวอเมริกันครับ
Well, you guys all did us proud, not just by how hard you played and how well you did, but also
พวกคุณ ทำให้เราภูมิใจ มากไม่ใช่แค่ความทุ่มเท นะแต่ฝีมือนี่โอ้โหโค
you guys just carry yourselves with a lot of class, and
ตระเจ๋งเลยแล้วก็พวกคุณ
it
วางตัวดี
makes people really respect the sport,
มีคลาสเป็นตัวอย่างของนักกีฬาที่ดีที่
and
คนอเมริกันควรทำตาม
you guys are really, really great models for a lot of sportsmen here in the States. So
ผมรู้นะว่า
I know it's disappointing,
มันน่าผิดหวังอ่ะที่เราตกรอบ
but
16 ทีม สุดท้ายแต่ผม
what you guys accomplished is really, really significant,
เชื่อนะ ว่าเรามาไกลมาก หากมีใครอยู่
and it'll make a difference in the country.
แถวนั้นนอกจากคุณ 2คนก็ฝากบอกด้วยนะว่าผมขอแสดงความ
So congratulate
ยินดีกับทั้งทีมเลยนะ
Coach, and I know maybe you got a couple other guys there.
และหวังว่าจะ ได้เจอทุกคนเนี่ยที่ทำเนียบขาว White House เร็วๆนี้นะ
Fantastic job, everybody, and I hope I get a chance to see you guys again
เฮ้ย แจ็คเก็ตที่คุณให้ผมอะ
at the White House sometime soon.
ผมยังเก็บอยู่เลยนะ
I still got my jacket that you guys gave me.
กลับบ้านปลอดภัยนะโอเค
All right, appreciate you guys. Safe travels back.
นี่แหละครับ อยากให้ไทยไปบอลโลกผู้นำและคนในประเทศทุกคนต้องรวมใจเป็นหนึ่งเชียร์ประเทศของเราให้ดังๆ T05 จัดไป
วันนี้คุณผู้ชมโหวตให้ประเด็นไหนเป็น Top News ของเราค่ะ
เริ่มจากประเด็นที่3ไปก่อนครับ นะฮะนี่3แล้วฮะโอ้โห30 กว่าเปอร์เซ็นต์ คุณแชมป์นะครับเรื่องของกีฬานะฮะ นะครับขอบคุณนะครับ ก็ได้เห็นเลยนะครับความสำคัญที่ประธานาธิบดีเขาคุยกับนักกีฬาเนี่ยยังคุยแบบโอ้โหเหมือนคนใกล้ชิดกัน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยยินดีต้อนรับเลยเดี๋ยวกลับมาที่ White House กันเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่ลืมนึกถึงคนอื่นๆที่สร้างความสำเร็จให้กับทีมด้วยนี่ขนาดทีมตกรอบนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
อ่า
น่าสนใจคืออเมริกาเนี่ยเล่นฟุตบอลหลังประเทศไทยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
เริ่มเล่นกีฬาฟุตบอล soccer เนี่ยเริ่มเล่นหลังประเทศไทยนะ
สุดยอดจริงๆครับ
แล้วก็ประเด็นนี้นะคะเมื่อสักครู่เราบอกว่าเป็นอันดับ3แต่จริงๆแล้วเป็นอันดับ1ที่คุณผู้ชมโหวตให้นะคะก็คงเห็น
ครับ คะแนนแซงท้ายครับแซงทางโค้งโค้งสุดท้ายพอดีนะฮะ
คะแนนหลั่งไหล
ค่ะ
ผมฝันอยากจะเห็นภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นที่เมืองไทย
ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเราต้องคืออเมริกาเขาเอาเดวิดเบ็คแฮมไปเป็นซูเปอร์สตาร์ที่นู่นเนี่ยฮะคนก็เลยหันมาดูกีฬาฟุตบอลกันเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้คนคึกคักแต่เราเคยเอานักกีฬาของลิเวอร์พูลมาเนี่ยฮะ
ช่วยกัน
เราไปฟอลเลอร์
ฟาวเลอร์
แต่มันมีมากกว่านั้นนะมันคงเป็นเรื่องของระบบ
ค่ะ
มากกว่าผมว่านักฟุตบอลชื่อดังเนี่ยเป็นแค่สีสัน
ครับ
แต่ระบบเป็นยังไงผมคิดว่าทุกคนรู้ ครับ
ต้องเอียงไปถามด้านนี้
อย่าไป
หมายถึงว่าเรื่องของการเมืองใน เรื่องของกีฬาเนี่ย
ในวงการกีฬา
อ๋อการเมืองในวงการกีฬา
อ๋อ
ใช่คือแบบว่าเห็นแบบว่าในส่วนของแบบนักกีฬาเองแล้วก็คนที่สนับสนุนเอง
ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย นะครับ
ครับ
อย่างพวกผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยก็มีเถียงกันทำ
ครับ
อืม
การเมืองกันในประเทศไทยเยอะนะ
ค่ะ
อืม
การเมืองผมว่ามีทุกที่ฮะแต่ต้องมีเรื่องกันแล้วก็จับมือกันแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันไม่กักกันผมว่าทุกที่มีปัญหาหมดแหละแต่ต้องเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง
แต่คุณแชมป์ คือตอนนี้คุณลืมเปิดไมค์ฮะ
ฮะ
เราก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับอันดับที่ หล่นลงไปเป็นอันดับ2และอันดับ3นะครับจะเป็นประเด็นไหนไปดูกันครับ นี่ครับอันดับ2นะครับถูกแซงไปนิดเดียว
ค่ะ
เรื่องของการปล่อย 14 แรงงานกัมพูชานะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณโจ๊กวันนี้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าสหรัฐอเมริกาที่มองประเทศไทยกลับมาลดอันดับแรงงานของเราเนี่ยให้เรื่องของการค้ามนุษย์ไปอยู่อันดับ
ใช่ครับ ใช่ทิปรีพอร์ต
3นะฮะซึ่งทำให้
อืม
สะท้อนว่าทำไมเขาไม่ลดหรือว่าไม่รายงาน
อืม
ในด้านยุโรปกันบ้าง
ก็อาจจะมองว่าเป็นคนตะวันตกเหมือนกันผิวขาวเหมือนกันหรือเรามันพวกผิวเหลือง
อันนี้เป็นข้อสังเกต เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ
ไอชาตินิยมเกินไปหรือเปล่า
ส่วนอันดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมโหวตเข้ามาให้ข่าวนี้เป็น Top News ของเราในวันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นอันดับ3นะครับถูกคุณแชมป์แซงทางโค้งไปเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะอย่างที่เราทิ้งท้ายไว้ที่ฝากน้องแอนไว้นะครับบอกว่าให้ไปหานะครับเพราะว่าปี
3 3 ค่ะ
2559 ทุกคนฟังดีๆนะฮะรถที่ประหยัดพลังงานรถที่ไม่ปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมรถ2ประเภทนี้ไม่ว่าจะ CC สูงหรือ CC ต่ำยังไงจะถูกเอามาคำนวณเพื่อภาษีสรรพสามิตจะได้ลดลงไปด้วยแล้วก็รถที่น่าสนใจคือรถประเภทใช้ไฟฟ้าเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพื่อไม่
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกในการประหยัดพลังงานด้วยนะคะสำหรับคนใช้รถในวันนี้นะคะทั้งหมดคือ
ใช่
Top News Variety นะคะและมี 5 หมายเลขโทรศัพท์ที่ได้รับเสื้อยืดจากช่อง 3 SD ค่ะทีมงานติดต่อกลับ 5 ท่านตามหมายเลขนี้นะคะ และทั้งหมดคือ Top News Variety วันนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะคุณณัฐีดิฉันประวินามัยและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ